いや、セカンド。
เหลือเวลา10 นาทีจะหมดเวลาสอบ ตรวจสอบชื่อสกุลและเลขประจำตัวผู้สอนของตัวเองและเตรียมส่งข้อสอบให้อาจารย์ด้วยล่ะนักเรียน แย่แล้วไง งานนี้มันชักจะแย่จริงๆแล้วล่ะนะ แล้วข้อสอบช้อยล่ะ หลินเทียนมันควรจะให้ฉันตั้งนานแล้วนะ มาถึงตอนนี้เขาก็ยังจะ หลับจ้า ฉันชื่อว่าหลินเทียนเป็นผู้ชายห่วยๆธรรมดาคนหนึ่งของมหาลัย ชีวิตฉันมีความสุขมาก ทุกวันนี้สามารถกินดื่มได้อย่างไม่รู้จักอิ่มแล้วนะ เพิ่มอีกถ้วยหนึ่งครับป้า นี่มันข้าวเปล่านะ ถ้วยที่5แล้วนะเนี่ย เธอจะไม่ไปซื้อข้าวกินสักนิดจริงเหรอ ไม่ล่ะครับ ผมไม่มีเงิน นายดูเขาสิ แค่ข้าวยังไม่มีปัญญาซื้อเลย แล้วเขายังเอาถุงพลาสติกมาเป็นกระเป๋านักเรียนอีก น่าสงสารจริงๆเลยนะ หน้าตาก็ไม่เลวทำไมถึงได้จนขนาดนี้กัน มองอะไรไม่เคยเห็นคนคูลๆอย่างฉันหรือไง เมื่อก่อนจะจนมากแต่ฉันในวันนี้ สนามสอบซ่อมเดินตรงไปข้างหน้า ไม่เหมือนเดิมแน่นอนล่ะนะ หลินเทียนหลินเทียน เธอยังหลับอยู่งั้นเหรอไม่อยากเรียนต่อแล้วใช่ไหมข้อสอบช้อยเธอก็ยังไม่ทำสักข้อเดียว ยังเหลือเวลาอีกตั้ง10 นาทีนะอาจารย์10 นาที 10 นาทีเธอจะทำอะไรได้ พวกสอบซ่อมน่ะฉันเจอมาเยอะแล้วล้วนเป็นนักเรียนที่ไม่เอาไหน ทั้งโง่ทั้งจน ทั้งเรียนไม่รู้เรื่องยังไม่มีปัญญาสนับสนุนโรงเรียน พวกเธอกลุ่มนี้ก็คือมดมอดของโรงเรียนยังไงล่ะ ฉันจะบอกพวกเธอนักเรียนที่ไม่มีความสามารถไม่มีความคิดไม่มีสมองนึกว่าอย่าเพ้อฝันให้มาก ยังจะมาบอกว่า10 นาทีอะไรกัน10 นาทีจะเกิดอะไรขึ้นได้ไม่ตั้งใจตอบมั่ว จ้องมองไปนอกหน้าต่างหรือคำตอบมันจะลอยลงมาจากฟ้างั้นหรือไง <laughs> ถ้าผมบอกว่าคำตอบมันลอยจากฟ้าได้จริงๆล่ะครับจารย์ มาแล้วจ้า เฮลิคอปเตอร์มาเลยนะเนี่ย What the fuck เพื่อนๆถ้าไม่ลอกในเวลานี้จะประลองถึงเมื่อไหร่กันล่ะทุกคน หลินเทียนนายแม่งโคตรเจ๋งเลย ส่งข้อสอบ เพื่อนๆฉันไปก่อนละนะ ทุกคนวางปากกาเดี๋ยวนี้เว้ย พวกที่ลอกข้อสอบฉันปรับตกทุกคนเฟ้ย ทำตามที่สั่งเรียบร้อยแล้วไหนเงินที่ตกลงไว้ล่ะ อ๋อใช่ เอาไปเลยสิ เหยียบบิดใหม่ รับให้ดีล่ะ ที่เหลือเป็นทิปนะ ไม่ต้องทอนฉันหรอก ว้าว Easy ไปก่อนนะครับจารย์ ผมยังต้องรีบไปให้ทันรถโรงเรียนช้ากว่านี้ก็ไม่มีที่นั่งแล้วล่ะครับ สถานการณ์อันตรายในที่สุดก็ถือว่ามาทันล่ะนะ ภารกิจมือใหม่ในระหว่างการสอบซ่อมใช้วิธีตามใจชอบให้ใช้เงิน 15,000 หยวน